ก่อนวิดีโอจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับอย่างนั้นคุณจะโดนคำสาป100 ปีนะครับถ้าคุณไม่กดล้อเล่นนะขอบคุณครับผม
แข่งกันไหมแข่งไหม
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
กันเปล่า มาแข่งกันเปล่า
แกวันนี้เรามาทำอะไรกัน
เฮ้ยเราจะมาหาทางไป กันครับ
เราจะมา
เราจะไปยังไง
เล่น Forklift Simulator ปกติทำคอนเทนต์แต่ War Thunder กันมาเล่นเกมอะไรแปลกๆกันดิ ไอ้เหี้ยไก่บิน ไก่บินเด็ดเกเด็ดป่ะน่ะเอาเฮ้ยเฮ้ย
What the fuck
มึงเห็นป่ะน่ะไก่บินเด็ดอ่ะ เอาเหี้ย
ค่อยๆไปสิเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย เอาเฮ้ยพี่ มึงดูไอ้เหี้ยนั่นดิ
ต้องค่อยๆไปอ่ะ มึงขับตรงๆไม่เป็นเหรอ เป็นเหรอสมาธิสั้นเป็นเหรอ
โดยเหี้ยกันหลังโดยเหี้ยกันหลังโดยเหี้ยกันหลัง เกมแต่กูแหลก
ห้ามดูสีแดง
เกมกูทำไมจะแหลกจังหรอวะ อ้าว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 
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยหมุน
ไม่ใช่กู
เอาเฮ้ย โอ้ขึ้นเลย ปั๊ม
เอ้ยเอ้ย
ต้อง reset ใหม่แยกปั๊ม
ไอ้เหี้ยเกมกด easy เลยสัส กด easy กด easy เลยเหี้ยเกม
เอาเฮ้ยใครหมุนวะเนี่ย
กูไม่รู้กัน แต่เพลงกูปิด
เอาเฮ้ย
เพลงกูปิดได้ไหมเหี้ยก็ต้องรำคาญเลยเพลงเกมนี้เนี่ย เฮ้ย
อ๋อ ไปถึง setting ดิ
ดีได้เหี้ยออฟไอ้สัตว์ เกมมันหลักๆจังเลยวะ
เออรู้แล้วว่าทำไม
ทำไม
เรือรัสเซีย
เซิร์ฟรัสเซีย
ยูแชทดิ
เห็นแล้วล่ะทำไมมันปิดจากพันนี้อย่างไรวะ เออนะโอเค
อ๋อ เอารถกูพี่รถ
เคนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังพี่แหละ
เคนมาดิ เอาเหี้ยไง
พี่โรดนะ
กูตาย
เหี้ย
เหี้ยเกมก็ตลกเอาเหี้ยเกมไปไหนเนี่ย
เอา
มึงไปไหนนั่นน่ะ
พี่โรด
เอาเหี้ยเกมแหลกเกมแหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ย เอา ไปไหนเนี่ย To infinity and beyond มึงก็ยกฟอร์กลิฟต์มึงขึ้นเด้
ไป ไอ้เหี้ยมึงแต่นิดเดียวไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่นิดเดียวอ๋
มึงยกตะ
Bye, have a great time.
อ
<laughs> มึงยกตะเกียบมึงสิ
มันยกยังไงอะ
ก็อยู่ขวาไอ้นั่นนะ
อ๋อ
โอเค
มา
มาเคนไอ้เหี้ยตัวเกะกะทั้งนั้นเลยวะ
ไม่มันก็ไม่มีผลอะไรตลอดไม่
อ๋อแหลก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 โอ้มันการคนมันเยอะไอ้เหี้ย เราเล่นเซิร์ฟส่วนตัวได้ไหมเหี้ย
ไม่รู้มันจะ VP เปล่า ถ้า VP คือต้องเสียอาจจะเสียเงิน แต่พี่จะว่ามีคนอื่นเถอะฮาดีอ่ะ
ใครบินไปเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวป๊อปแคท
เอาไอ้
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยรถกูถึงพี่รถ อ๋อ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 รถ
เฮ้ยแหลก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 
พี่รถ
คนมันเยอะมันแหลกไอ้เหี้ย บายบาย
เฮ้ย
น้องกูไปไหนวะนะ ไอ้เหี้ยกูอยากจะทุบคีย์บอร์ดแล้วไอ้สัตว์
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อความอีก
หัวมึงอยู่ตรงนั้นไอ้เคน
หงายอีกยังความโควิด ใครรู้พี่โรไหม
ไม่รู้กันว่าใช่ไหม
เอาเว้ย
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
อ้าว
รีเซ็ตแบบ
ปกติมันค่อยว่าไอ้เหี้ย
ดูตรงผมอยู่ดิแม่งเจ้าตูดกัน
อ๋อ แหลกแหลกแหลก แหลกแหลกแหลก
แบบกันเลย
มัน
เอาเฮ้ย
จะแบบเฟรมจะหลุดใช่ไหม เออ409กูแบบไอ้เหี้ยแบบ มึงพากูมาเล่นอะไรนะ จะเอ
อ๋อเซิร์ฟแรก
อะไรวะมันกระจอกกันเลยวะเฮียตรงนี้
What the fuck
กูบอกให้เขาเดียวมันกระจอกอะไรเฮียกูเด่นเลย
อ๋อ
อะไร มันกลัวชนกันเหรอวะ เอ้าเฮ้ย เคนดูติด <laughs> มาเคนเรามาเลิกกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
มาเอ้ยเหี้ย
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เกมมันแหลกเคน ไม่ใช่เซิร์ฟแล้วเกมมันแหลก กูไม่เคยคิดว่า Roblox แม่งมี high graphic แบบนี้เหี้ย409 กู
ยากครับพี่
409กูยังรับไม่ไหวเลยเหรอ What the fuck man
โอ้ โห
ไอ้เหี้ย
กูเอาขึ้นไม่ได้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
อ๋อ
เอาเฮ้ยกูรอดว่ะ มันไม่ใช่ปะดิไอ้เหี้ยมันเซิร์ฟมัน lag ไอ้สัตว์ เกมมัน lag ด้วยอะ lag ปะ เออ เฮ้ย
โอ้
เกมไปไหนนะ
เหี้ย What the fuck เอารถกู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  เด็ดเลย
เอาเคน กูถอยหลังทำไมนะ
เออ แล้วกูจะถอยหลัง จะไปถอยหลังอ่ะเอา
กูอินดี้อะ
รถกูหมุนเป็นเบเบ
กูอินดี้
รถกูหมุนเป็นเบเบนี่เนี่ย
กูอินดี้ กูไม่
อินดี้สัตว์อ่ะ
เป็นใครเว้ย เฮ้ย lag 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 เฮ้ย
เอาเว้ยกูไปด้วย
กูอินดี้สัสๆไอ้อะ ไอ้เหี้ยเกมก็ตลกไว้สัตว์ก็ใจแล้วทำไมคนไทยมันมาเล่นเยอะๆกันเนี่ยแล้วก็ถ่ายกันเนี่ย คอนเทนต์เกรดอ้าวเหี้ยอ้าว แตกไปเลโก้เลยมึง
เอา
ไปไหน
มาอยู่ตรงนี้เนี่ย
I love Pakistan. เฮ้ยไปแล้วเหี้ยโซนมันจะไปสัตว์จริงเหี้ย
กูเอาขึ้นไม่ได้ทำไมกูเอาขึ้นไม่ได้วะ
กด E กับ Q หน่อย
อ๋อ ก็ยังกูอีกเกี่ยวเมื่อกี้เอา
ไปไหน
ที่แตก
เอาล่ะ เอ้ยลักลักลัก
เออเซิร์ฟแหละ อีคิวเขา
ง่ายกว่าเยอะเลยเฮียตอนถอยหลังไอ้สัตว์
อ๋อ
เอา ไปไหนนะเจ้า เจ้ากลับบ้านเลย
เฮีย ผมไปแล้วจ้า
ไอ้เหี้ยคนแม่งกูงงไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรของมันวะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่ไปอีกเลยคนนี้
มาถึงแล้ว อุ้ยมาถึงแล้วเกณฑ์
ยังไม่ถึงเลย คือมันต้องใจเย็นๆนะเหี้ย
เอา
โอ้ อย่าอย่าพึ่งโอ้
เอา ไปไหนกัน
เอง โดนนิดเดียวคือไม่ได้อะ เกมนี้บอกห้ามโดนห้ามโดนกูว่าห้ามโดนมันกูโดนเลยอะ
กูมาถึง stage 9แล้วเกณ stage คือ stage อะไรวะ มีแค่10 stage ละ ไอ้เหี้ยก็ตลก ไหนเคนมาดิ ดูเคนมันดิ <laughs> ใครหลุด <laughs> มาใจเย็นเคน เออแหลกแหลกแหลก <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ได้ เอาเว้ย เคน
ไปแล้ว เฮีย คือกูต้องถอยหลังวะ
จะทำได้เหรอ เอาไอ้ใครมาละ ไอ้เหี้ยตลกว่าใครวะไอ้เหี้ยใครบินไปไหนล่ะ
ฮาร์บรี
มาเคน
อ๋อ ผมพร้อมกันเลย
พอแล้วแบบสตรีนี่ เงี้ยว
เอาเฮ้ย
Bye, have a great time.
ไม่ดี เจ็ดเจ็ด เจ็ด
เฮ้ยกูถึงแล้ว
กูยังไม่ถึงเลย
เหลือเคนละ มาเคน Skibidi ดิ
ไม่ดี
ไหนสกิปดีดิ
อีกมันคืออะไร
เอา
ตามมาที่เรียกตามมาที่ ตามมาที่ไม่เหลี่ยม
ชุดสี่เหลี่ยมแล้วก็ค่อย ถอยแล้วก็เลี้ยวถอยแล้วก็เลี้ยวช้าๆ
อ๋อ
ให้มันมีพื้นที่นะ แก
กว่าจะมาถึงได้
เราได้ฟองได้สีได้แล้วเข็ดอย่ากูคิด
ไอ้เหี้ย มา
ว่าจบไปแค่นี้กันไอ้เหี้ยก็ตลกเกินไอ้เหี้ยกูจะใส่กูใจมันดีสัตว์
แยกกันเราแยกกันเราอยู่เราหมู่
ได้
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปแล้วทุกคนเจอกันก้า